ป๊า
คือมืด
ว้าว
เดี๋ยวออกไปข้างนอกนี่แจ้งเบิดเลย แสงนี่บ่มีเลย แบบวิบๆ วับๆ แสงแดดนี่ ป๊า คือคักแท้อันนี้
ออกไปแดดอย่าเข้าฮ่มเด้อ
มันบ่ได้อันนั้นเด้น้องเมย์เอ้ย เอาเจ้าลองใส่เบิ่งอะ
ไหน
ลองใส่เบิ่งดู
ใส่แล้วแหละนี่
เอาใส่เบิ่ง มันฮักของแม่เด้ แม่แฮงแพงอยู่
ว้าว
เป็นจั่งใดคักบ่
คักแล้ว
นี่
คือคนตาบอด
อ่ะ ให้น้องไม้ใส่เบิ่งเอา
คือคนตาบอด
บ่ได้อันนั้นเด้ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งว่าคักบ่
คือคนตาบอด
เอา
เงินนี่ไง นี่แม่ใส่ถุงยางไว้เลยนี่เนาะ เงินของเอื้อยเพิ่น เพิ่นให้
เงิน
นี่ เงินประเทศเพิ่น ที่ว่าประเทศเพิ่นมอบให้ทางน้องๆ เพิ่นซะก่อน แบ่งกัน เดี๋ยวมีโอกาสสิพาไปพุ้นแหละ คือแม่บุญเว้าหั้นแหละ
แม่น เฮาก็อยากเปิดอยู่
เปิดเงินเก็บไผเก็บมันโลด นี่ ป๊าดเด้อ พี่น้องเอ้ย กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ อ่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันมื้อนี้เนาะ ก็มาที่ใหม่แหละพี่น้อง ว่าโทรนัดกันกับช่างย้ายไฟพี่น้องเอ้ย โทรนัดกันมื้อนี้ว่าซั่นเนาะ แต่ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้ว เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มา ทางเฮาก็โทรนำอยู่ แต่ว่าโทรบ่ติด จักสิเฮ็ดจั่งใดหยังวะ แล้วก็สิโทรนำเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ว่าสินัดกันมาย้ายฟืนย้ายไฟแหละพี่น้องเอ้ย กลับก็ออกมาทางที่ใหม่แน่ เจ้าของที่เพิ่นก็บ่ว่าง มื้อนี้ว่าสินัดเจ้าของที่ออกมาคุยเวียกแน่ ก็เลยมาก็เลยโทรทางน้องเมย์น้องมายออกมา เพื่อสิเอาเงินเนาะ มอบให้ทางน้องเพิ่นที่เหลือจากเฮาซื้อแนวกินแนวอยู่ แล้วก็สิพาน้องไปหาหมดหาหมอนำแน่ เมื่อวานนี้ก็พาน้องไปหาหมออยู่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปออกพี่น้อง เพราะว่าเวลามันบ่หลายเนาะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ครูมาลา แล้วก็พ่อบุญมาเนาะ ที่ว่าไว้เนื้อเชื่อใจสาวบุญ ให้เป็นสะพานบุญให้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อกับแม่เนาะ อ่ะ มานี่ก็สิไปหาทางน้องเมย์ซะก่อน ให้พ่อกับแม่จงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ แล้วก็เมื่อวานนี้พาน้องไปหาหมอฟันนั่นแหละ เป็นเทื่อสุดท้ายเมื่อวานนี้เนาะ ไปตามนัดสุดท้ายเมื่อวานนี้ ก็สิไปถามทางน้องเพิ่นว่าเป็นจังใดเนาะเรื่องแขวอิหยังเพิ่นนี่แหละเพราะว่าหมอเพิ่นเฮ็ดให้สุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นขอบบุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีที่มอบหมายงานให้สะบุญไปเดี๋ยวสิไปหาทางน้องเพิ่นซะก่อนบัดนี้ หาพ่อทางลูกชายอะล่ะ โดยสบายดีอะลูกสาว
โดยสบายดี
มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยบัดโอ้ได้ยังมาฝากแม่อันนี้ ฮะ
มักม่วงกับมักสีดา
หมากม่วงกับหมากสีดา หมักซีดาไม่ใช่ฝรั่ง <laughs> เจ้าพี่น้องเอ้ย มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็ได้ มากับหน้าแล้วโอ้ตัวซื้อหมักซีดาฝรั่งนึงนี่ ภาษาลาวก็เอิ้นโอ้ยลืมเนาะเบิ่งขออนุญาตนั่งพี่กันเป็นจังได๋อีหล่ะหึมาฮอดเป็นจังได๋เมื่อคืนนี่ เมื่อฮอดกินข้าวอิ่ม
โดย
เป็นแนวใด
อาบน้ำแล้วก็แล่นเข้าบ่อนนอน
อำนาจแม่นบ่เจ้าว่าบ่ได้อาบบ่จ๊ะ
บ่ของเขานอนเลยค่ะ
กัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวติดอยู่ทางกลางมันจังได้ยินหมดทุกคนเนาะ
โดย
แต่ได้กินอาหารเมื่อคืนนี่แม่บุญเมื่อฮอดเฮือนพอดี 8:30แม่นบ่
แม่น เราเมือ 7 พอดีฮอดเรือนหั้น 7:30 นี่
แม่นบ่แม่บุญเมื่อฮอดกับ
ไล่หลังกันเมือ
แม่นก็เลยว่าสิเข้าไปส่งน้องๆเพิ่นว่าเอ้ยเมื่อเองก็ได้เพิ่นน่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้เด้
เพราะว่าเรือนแม่บุญก็ไกลแหน่
เดี๋ยวนี้บุญไกลแม่บุญเมื่อโลดเดี๋ยวสิเข้าไปเองเพราะว่ามันก็ยังหัวแรงเนาะเพิ่นยังขายของขายหยังตามทางอยู่ทางบ้านน้องมีเมื่อคืนนี่ เป็นจังไดความรู้สึกเมื่อคืนนี่ไปกินข้าวแล้วเมื่อนอนแล้วเป็นจังได
รู้สึกว่าพัน
ฝันเมื่อคืนนี่
ว่าไปต่างประเทศกับแม่กับพ่อ
โอ้ ฝันไปต่างประเทศอันน้ำแม่มาเมื่อวานนี่
โดย
ฝันไปได้เอาเล่าให้ฟังได้อีล่ะ
เพิ่นว่ากินข้าวแล้วแล้วก็เมือเลยขึ้นยนต์ว่ะ
โอ้ขี่ยนต์อีก
เราย้านขี่ยนต์นะ
ฝันขี่ยนต์อีก
โดย
ป้าแต่น้องไม้ได้ไปนำกันบ่
มีแต่เราไปคนเดียว
ฝันคืนนี่ ขี่ยนต์เลยเมื่อคืนนี่
เลาว่าไปถ้าเจ้าอยากไปเจ้าอยากไปกับแม่นางมายบ่อยากไปกับแม่บ่เลาว่า
เพิ่นว่าบ่
โดย
เจ้าน่ะขี่ยนต์ไปนำเพิ่นบัดนี้
โดยเราเลยย้าน
ยนต์น่ะขึ้นบ่
ขึ้นหั้นแหละ
ขึ้น เจ้าบ่ได้ไห้บ่ตอนขี่ยนต์
ไห้หั้นแหละ
<laughs>
เราย้านสูงสูงยนต์ก็ได้
ได้ไปฮอดบ่บัดแลหึ
ไปแล้วไปฮอดประเทศพู้นแหละ
ไปฮอดประเทศอัน ออสเตรเลียพุ่นน่ะ ประเทศออสเตรเลียอีหล่ะโอ้แม่เพิ่นอยู่ประเทศออสเตรเลียโอ้เบิ่งๆเฮ็ดจั่งใดเด้บัดนี้ลมพัดบัดนี้
เว้าสุ
ลมพัดผ่าตังเด้บัดนี้เฮาขังมันสะท้อนแสงพี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้โอ้มันก็วูบวับวูบวับแล้วเนาะเวลาเฮาถ่ายคลิป เพราะว่าแสงเพิ่นสะท้อนบัดนี้
ได้อยู่
ปลดลงบ่เบิ่งๆสิลองปลดเบิ่ง
บ่เป็นหยัง
เตอขี่ยนต์คักอยู่บ่ขี่ยนต์คือกันบ่กับขี่รถ
บ่คักแล้วยนต์น่ะสิ <laughs> ยนต์
ยนต์น่ะเป็นแนวใดตอนขี่นะเล่าให้ฟังดู
มันสูงมันขี่แบบอู้เป็นตาย้าน
ฝันขี่ยนต์ไปฮอดพุ่นน่ะเฮ็ดแนวใดบัดนี้มาบ่
โดย ไปฮอดพู้นก็ โอ้ยคนน่ะหลาย
คนหลาย
มีแต่ต่างประเทศ
อ๋อ มีต่างประเทศ เออเพิ่นฝันความฝันเพิ่นไปนำแม่เบิ่งเด้อแม่เอ้ยลูกสาวเพิ่นฝันไปนำเมื่อคืนนี่
<laughs>
สงสัยคิดอยากไปบ่จักอันนี้
อยากไปแท้เลย
อยากไปเออกล้าไปอยู่บ่
โดย
ไปเว้าภาษาเพิ่นบ่เป็นหั้นนะ
เว้าเป็นบ่ภาษาเพิ่น
เว้าบ่เป็น
เว้าบ่เป็น เตอไปกินข้าวแซ่บจนฝันว่าซั่น
<laughs>
ฝันไปน้องไม้เด้สาเจ้าฝันอยู่บ่
นอนเลย
นอนบ่รู้เมื่อเลยเจ้า
บ่ รู้แต่ว่าตอนเช้านี้ตื่นมาแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ
<laughs> สงสัยนอนบ่หลับเบิดคืนบ่ผู้นี้คาฝัน แม่นบ่
<laughs> โดย
ฝันหยังอีกบัดนี้
เพิ่นว่าไปเที่ยวนำเพิ่น
ฝัน แล้วแนวใดเล่าต่อดูบัดนี้
แล้วก็ลืมไปเลยแถวนั้นก็
จำได้แต่ว่าไปฮอด แต่หากบ่รู้เมื่อบ่จำบ่ได้ว่าได้กลับมาบ่
โดย มีแต่ย่างไปกับพ่อแล้วก็แม่
เออไปแต่กับเพิ่นนะแม่บุญกับน้องไม้ก็บ่ได้ไปนำอีก
บ่เห็น
เออเครียดแล้วเราบ่ได้ไปนำเพิ่น <laughs>
<laughs>
เขียนแล้ว
เออน้องไม้เครียดแล้วบ่ได้ไปนำวานนี่
เขียดไปเขียดไปแล้ว
มื้อวานนี่ไปนำกันเบิดมื้อบัดกลางคืนบ่ได้ไปนำ เออ
คือว่าแหละเขียดโม้มันบ่ออกแถวนี้
<laughs> บ่ เออ
บ่มีการขี้โม้เดะ
บ่อันนี้คือความจริงบ่ฝันนี่
ความจริงหั้นแหละ
อืออ๋อๆๆ
เพิ่นว่า ไห้เฮ็ดหยังลูกมาแม่สิกอดเอา
เออ
เพิ่นก็กอดบัดนี้แหละนี่
เออ ก็บัดนี้เออ
แล้วก็อัดตาเราไว้เดะ
อัตราหยัง
อัดเพิ่นย้านเราแบบเราย้านความสูงหั้นน่ะ
โอ้ตอนขี่ยนต์เพิ่นย้านเลยเพิ่นก็เลยเอ๊ะกอดเอาติ <laughs> เออแบบนี้
<laughs> แบบนี้
กอดๆๆๆน้องไม้อะน้อยใจเด้มาๆซะมา
เว้าบ่น้อยปานใด
มาสิกอดนี่เพลงเบิดสอง น้องไม้ว่าบ่มันหยัง <laughs>
<laughs>
บ่ต้องฝันน้องไม้ว่าไปโลดน้องไม้ว่า <laughs> แม่บุญคันไปก็บ่กล้าขี่ยนต์ดอกย้าน
ตึง
ขึ้นทรงสิคือนกบินซ้ำเนาะทรงสิ
แม่
โอ้ยเราอันนั้นเลยแหละ
พอดีเลยเรา
เราวินหัวเลย
เบิ่งๆซีเบิ่งวังสีดาก่อนใส่ไม้น่ะ
ไม้บ่มีใด
อ้าวเพิ่นคือบ่ให้ไม้
มีแต่เอามือธรรมชาติเลยเพราะว่า
บ่ขออนุญาตเด้อพี่น้องซีมันก่อนหวานบ่
มันสิปิดเด้มันปิดทำงาน
อืม อืม
<coughs>
อืมพาขึ้นเพิ่น ป๊าเบิ่ง แม่บุญสิเอาอันหนึ่งน้องมาใส่
<laughs> ใส่แว่นตา
มันยัง กระเจเกิดมาบ่เคยใส่จักเทื่อ มาอีกก่อน
<laughs>
ของดีมีหน่อย
ใส่เสื้อคือกันอีก
โอ้สีเดียวกันเบิ่ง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  ป้า
คือมืดแหละ
ว้าว <laughs>
เดี๋ยวออกไปข้างนอกนี่แจ้งหมดเลย แสงนี่บ่มีเลยแบบวิบๆวับๆแสงแดดนี่ ป้าคือคักแท้อันนี้
ออกไปแดดอย่าเข้าโฮมเด้อ
มันบ่ได้อันนั้นเด้น้องเมย์เอ้ยเอาเจ้าลองใส่เบิ่งอ่ะ
ไหน
ลองใส่เบิ่งดู
ใส่ได้นี่
เอาใส่เบิ่งมันฮักของแม่เด้แม่แฮงแพงอยู่
ว้าว
เป็นจังได๋คักบ่
คักแล้ว
นี
คือคน่ตาบอด
ให้น้องไม้ใส่เบิ่งเอา
<laughs> คือคนตาบอด
บ่ได้อันนั้นเด้ลองเบิ่งลองเบิ่งว่าคักบ่
เอาอะ
คือคนตาบอด
เอา
เห็นบ่
เขาว่าเฮาคือคนเฒ่า
ลองเบิ่งเจ้าอ่ะคักเด้
อย่าแทงตาเด้
นี่เฮาเดียวไปบ่ใส่นี่แสงมันยิบๆๆๆเห็นบ่เป็นจังได๋
เฮาใส่บ่คือดอกแม่บุญใส่คือกว่า
เอาแบบนี้ยักมา
แม่บุญใส่คือแม่บุญเฒ่าเด้
เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อเฮ็ดนี่เด้อ
<laughs> เอากระป๋อง
10,000 10,000
<laughs> ป้านี่ คือสิแพงเติบใดเพิ่นซื้ออันนี้ก็คืออัน เจ้าก็เอิ้นแม่เนาะเพิ่นคือเอื้อยน้อยหรือว่าอ้ายงวนแหละเพิ่นซื้อมาฝากแม่บุญ
โดย แม่น้อย
โดยพ่องวนเจ้า
พ่องวน
โดยนี่เพิ่นซื้อมาฝากแม่บุญแม่บุญก็เป็นครั้งแรกได้ใส่แว่นตามาจากประเทศนอก ป้าเอาขึ้นชีเพิ่นให้งามบัดนี้ แว่นได้งาม
เอา <laughs>
<laughs> ดีใจได้ของฝากของต้อน อันนี้อีกนี่แม่บุญได้กระเป๋าน้อยพายมาเลยบัดนี้
สวยบ่แม่นกระเป๋าน้อย
อันนี้ใส่ได้หลายอย่างเด้นี่
กระเป๋าใหญ่ กระเป๋าใหญ่เขาเอิ้นนะ
นี่คักเลย
คัก
พี่ เพิ่นซื้อมาฝากแม่บุญ
มันจังบ่ล้นกระเป๋า
ได้สติ๊กพร้อมอีก
มาเด้อ
แต่สติ๊กบ่ได้เอามา ถือทาแต่อยู่เฮือนบ่ลืมเลย
มาเด้อกินโสนำกันเด้อ
หยุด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 
โดยยัง
อาบอยู่บ่น้ำนะ
อาบแล้ว
มัน เขาเอิ้นว่าบ่อาบนี่ทาแต่มื้อวานนี่พุ่นอันนี้นะ
อาบ
อ้าวมันคือนั่นแต่คือบ่ออกอันนี้
บ่ออก
ของดีเด้นี่ทาบ่ออก นี่น้องไม้ใส่ได้เด้นี่น้องเมย์เนี่ย เอามีสติ๊กเพิ่นซื้อมาฝากแม่บุญมีกระเป๋าแล้วก็มีน้ำหอม เพิ่นซื้อมาฝากแม่บุญแม่บุญก็ดีใจ
โดย
ที่ว่าทั้งเพิ่นเอามาฝากเนาะ มีของฝากตอนนี้แว่นตานี่สิติดไปเลยเวลาออกแดดก็สิได้ใส่สิได้นี่
โดย
แบบเดียวไปนี่โอ้โต
โอ้ แจ้งนะ
แจ้งเด้
แจ้งแฮง
เฮาบ่ใส่นี่มัวบัดใส่นี่แจ้งบัดนี้แหละสิคือว่าเตียงแล้วว่า
อืม
ใส่ไปแล้วย่านแต่เจ้าแล้วสิเห็นได้สิสั่นแล้วบัดนี้เราอะ ปลดออกก่อน ดีใจเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทางเอื้อยน้อยอ้ายงวนเนาะที่ซื้อของมาฝาก
โดย
เมื่อคืนนี้ฮู้บ่นี่แหละเจ็บก้านคอนี่
เอาเป็นจังไดคือเจ็บ
นอนตกหมอน
อ้าว
หมอนสูงเด้
เพิ่นก็ เอามาฝากแม่บุญแล้วแม่บุญสิมีเงินพร้อมเพิ่นฝากให้แม่บุญเพิ่นให้แม่บุญเด้เพิ่นให้เจ้าเป็นเงินอันนั้นแต่เพิ่นให้แม่บุญแต่แม่บุญสิมาให้เจ้าเบิ่งเจ้าเคยเห็นบ่
เงินอะไร
เงินดงบ่
เงินนี่ไงนี่แม่ใส่ถุงยางไว้เลยนี่เนาะเงินของเอื้อยเพิ่นให้ นี่
เงิน
เงินประเทศเพิ่นที่ว่าประเทศเพิ่นอยู่หั่นแหละ
เงินฮูกด
นี่ก็สิเก็บไว้เป็นขวัญกระเป๋าพี่น้องเอ้ยทั้งเอื้อยเพิ่นให้แต่อันนี้ฮะ
ได้ แม่บุญ ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนได้เท่าใดฮะ
แม่บุญก็บ่ฮู้เท่าใดก็อย่าแม่บุญสิเก็บไว้อันนี้ก็สิได้หลายเติบอยู่2ใบผู้ใดนี่นี่ทางเอื้อยเพิ่นให้นี่สิไว้เป็นขวัญกระเป๋านี่
ว้าว
เพราะว่าเพิ่นน่ะให้เป็นกำลังใจแม่บุญมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้เพิ่นนี่แหละ
อ้าวมันคือเป็นฮูแบบนั้น
อันนี้เอามันเป็นเงินออกใหม่เพิ่นบ่ได้ให้หย่อได้นี่เก่านี่แม่นเพิ่นบ่เอาเลยอันนี้ก็ถือว่าสิเป็นขวัญกระเป๋าเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเนาะที่เอาเงินให้น้องแล้วก็ทั้งน้องเมย์น้องไม้เพิ่นก็ให้เมื่อคืนนี้ให้ลูกชายพร้อมผู้ทางลูกชายอยู่ผู้
โดย
อันนี้ก็สิเก็บไว้เป็นขวัญกระเป๋ายั่วเอาหมู่เพิ่นมาเพิ่นว่า คันมีอันนี้แหละเงินก็สิไหลมาเทมาเพิ่นว่า
<laughs> โดย
เงินก็เงินเดือนก็สิมาเนาะ เก็บไว้ก่อนก็สิเก็บไว้เฮือนผู้ใดอันนี้ก็อยากมาให้น้องๆเพิ่นได้เบิ่ง เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นบ่เห็นเนาะอันนี้สิไว้เป็นขวัญธงเด้ออันนี้ จังใดก็ขอบคุณขอบคุณเด้อเอื้อยเด้อเนาะที่ให้น้องมานี่ให้เอื้อยและอ้ายจงเดินทางปลอดภัยมื้อนี้เพิ่นก็กลับเวียงแล้วมื้อนี้เพิ่นบอกแม่บุญแล้วว่าสิกลับเวียงแล้ว เนาะ ก็ได้ของฝากเพิ่นนี่อันนี้เลยอันนี้สิไปติดโตตลอดอันนี้เพราะว่าแสงแดดมันแห้งก็ต้องใส่ เนาะ
โดย
<coughs> มื้อนี้ก็มา นัดสร้างไฟได้อีหล่ะมื้อนี้ แม่บุญโทรเพิ่นว่ามื้อนี้นัดกันแต่หัก โทรบ่ติดมื้อนี้จักสิเฮ็ดจั่งใดเบิ่งดูโทรศัพท์แม่บุญมาดูแม่บุญสิลองโทรเบิ่ง
บ่ แม่นเพิ่นเมาค้างบ่จัก
มาพี่เอ้าเพิ่นสิเมาสงสัยเบิ่งสิลองโทรเบิ่งก่อนสร้างไฟมื้อนี้เนาะ สิลองโทรเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นคาเวียกบ่เบิ่งโทรเบิ่งก่อน
ຂໍອະໄພ
โอ้ย
ເລກໝາຍທີ່ທ່ານໂທຫາບໍ່ສາມາດຕິດຕໍ່ໄດ້ ເພື່ອສົ່ງຂໍ້ຄວາມສຽງ ກົດ 1. Sorry, the
โทรหาเพิ่นบ่ติดพี่น้องเอ้ยแท้นัดกันได้มื้อนี้ อ้าวเป็นจั่งใดก็อย่าเดี๋ยวเพิ่น บัดเพิ่นอันนั้นเพิ่นหักสิออกมาคันบ่แม่นมื้อนี้ก็อาจสิเป็นมื้ออื่น
บัดมื้อวานนี้พัดโทรมา
มื้อวานนี้เพิ่นโทรมาแต่เฮาบัดบ่ว่างเนาะก็เลยนัดเป็นวันอาทิตย์มื้อวานนี้ก็ พาทางเอื้อยเพิ่นแล้วก็น้องๆนี่แหละไปเลาะเนาะ เฮาก็เลยบ่ได้มาก็เลยนัดกันเป็นมื้อนี้เพิ่นผัดบ่มาบัดนี้ หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์เพิ่นเพิ่นหักสิโทรกลับเนาะ
เฮาไปแปลงเองได้นี่
เดี๋ยวเราแล่นให้ก็ได้
แล่นให้เองเด้
แล่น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 
เจ้าสิแล่นให้เองบ่ อีหล่าจักอยู่บ่เฮือนผู้บ้านบ้านโพนสิมนี่
บ่
บ่ฮู้บ่
โอ้ย เฮายังบ่ฮู้เลยแถวนี้
ก็มีเวียกกับพ่อบ้านเพิ่นแหน่ โทรทางพ่อบ้านเพิ่นก็บ่รับสายเนาะ คือว่ามื้อนี้ก็สิมาที่ใหม่นี่แหละ นัดหลายผู้หลายคนมามื้อนี้ มีแต่ผู้บ่ว่าง เจ้าของที่ก็บ่ว่าง พ่อบ้านก็บ่ว่างหรือบ่รับสาย แล้วก็ช่างไฟก็บ่ติดเนาะ
โดย
ก็เลยสิมาหม่องมันว่างบาดนี้เฮา
อยู่ไส
อยู่นี่แหละ
ดินนี่แหละ <laughs>
<laughs> ดีใจ เป็นจั่งใดอีหล่า อัน นอกจากฝัน เมื่อคืนนี่ฝันดีแล้วเจ้าเนาะ ฝันขี่ยนต์พู้นนะ
โดย
ป้า
<laughs>
เจ้าเป็นจั่งใดแข้วเจ้าจ้ะ หึ
ธรรมดา บ่ได้เจ็บ
บ่ได้เจ็บหยังเลยบ่บัดนี้ บ่ได้เจ็บหยังก็ดีแล้ว เพิ่นว่ามีแมงอีกแข้วหนึ่งว่ะ
มีอยู่ภาคนี้
แต่ว่าบ่ทันได้เจ็บแม่นบ่ เพิ่นให้อุดเมื่อวานคือบ่อุด
บัดเฮากินอัน กินหยังก็ของแข็งเลย เฮากินแบบน้ำเย็น แล้วก็แบบช็อกโกแลตอิหยังแหละ เฮากินแล้ว
มันเคืองๆ ได้น่ะ
แล้วมันก็สิเจ็บแฮงแม่น
จืดๆอ๋อนี่
แล้วมันก็สิกัด
ใส่บังดู อ่าดู
เฮากินแล้วเฮาก็
เบิ่งดูผมนี่
เอาออกไว้บ่คายเลย
เบิ่งดูผมนี่เฮ็ดหยังอะ อ๋อ อยู่ทางเหงาสุดพุ้น เบิ่งทรงผมนี่ เฮ็ดตีมาแยะอยู่ทางกลางนี่เบิ่ง ปืดขึ้นหน้าเบิ่งดู
<laughs>
<laughs> ได้บุญว่าตีมาแยะว่าซั่น
เจ้าสิเฮ็ดอันนี้ก็มันบ่ได้เด้
เฮ้อ มันบ่ได้ มันบ่เคยมาบ่
บ่ มัน <laughs> มันอยากคือทรงผมอีหยัง
คือบ่ อ้าว ทรงผมเป้ย
<laughs>
ถืกใจ <laughs> แม่บุญเฮ็ดทรงผมใหม่ให้เพิ่นบ่ ทรงผมเป้ยข้างเดียวเพิ่นว่า
เบิ่ง
ฮู้บ่ว่าตัวเอง ไอ้หน้าตาสดใสขึ้น ฮู้อยู่บ่
เฮาเบิ่งในกล้องก็ฮู้อยู่ แต่มาเบิ่งตัวจริงมันก็บ่คือ
คือตัวจริงกับนำกล้องก็คือกันนั่นแหละ คันนำกล้องงามปานใดก็ตัวจริงก็งามส่ำนั้นแหละ บ่งามเกินกันดอก
บัดกล้องแต่งแหละตัวจริงบ่งาม
อันนี้แม่บุญบ่ได้แต่งเด้ ธรรมชาติเด้นี่
ธรรมชาติ
นี่คันแบบเบิ่งน้องเมย์น้องมายงามก็งามแบบในกล้องแม่บุญเลย
<laughs>
บ่แต่งเด้ ขาวก็คือ
ขาวๆ นี่
ดำก็คือ แม่บุญก็คือกันน่ะ ดำปื้อแบบเดียวกันเลย แล้วบ่แต่งบ่แปลงเลย
ดำปื้อปื้อ
ขาวก็ขาว ดำก็ดำ เห็นบ่ แข้วขาวก็ยังขาว ผมดำก็ยังดำ <laughs> เสื้อนี่สีครีมก็ยังออกสีครีมนี่ จะว่าบ่นี่ สีเขียวก็ออกสีเขียว
มีตัวหนึ่งมันบ่เปลี่ยนเด้
ตัวใด ตัวใด
บ่เปลี่ยนนี่
ตัวใดลูก
อันนั้นน่ะจ้ะ
ผมนี่
โอ้
แว่นตา
ลืมใบบุญใส่ต่าง
ฮะ ฮะ
เอ๊ะ
โอ้ แม่
ต่างใหม่อีก
ฮู้ว่าต่างแม่บุญนี่หาก็ได้สามคู่ ปีนี้
ปลอมนะปลอมทั้ง
คือว่าบ่
อาบน้ำเด้ อาบน้ำแล้วมันเหี่ยบัดนี้
อ้าว
ซื้อใหม่อีกนี่
แต่ว่าอย่าใส่ต่างคำเด้
โอ้ย แม่บุญใส่ต่างคำบ่ได้ดอก
พอดีหลุด
บ่มีเงินซื้อก็มันนี่ ต้องใส่ของปลอมเอา ของปลอมน่ะ 50 พัน
เขาใส่ต่างแบบนี้แหละต่าง
คำฝรั่ง
บ่ มันเป็นต่างเหล็กนะ มันกัดหู
อันนี้ใส่ซื้อเมื่อวานนี่แหละ บ่ได้ใส่ใหญ่ ได้ใส่พอดีอยู่ในหู หูสิตัน ได้ใส่พอไหมฮู้ตัน
เหมือนหูเพิ่นสิตันแล้วบ่นี่
ตีแล้วเนาะ
ใส่บัดนี้
ไปซื้อ
เอ้ยเว้าใส่หมู่แล้วบ่เบิ่งตัวเอง
คือว่าน้องคอมเมนต์มานะน้องไม้น่ารักน้องมี่ก็น่าฮักว่าซั่น
โอ้อันนี้น่ารักอันนี้น่าฮัก
<laughs> น่าฮักบ่ น้องไม้น้องเมย์น่าฮักบ่หรือน่าฮัก
น้องเมย์น่าฮัก
น้องเมย์น่าฮักน้องไม้เด้ค่ะ
น่ารัก
น่ารักทั้งทุกคนเลยเนาะ ก็คือว่า เรื่องบัตรต่อไปเนาะหลังจากเฮือนซ่านเฮาแล้วนานพักนี่เฮาเฮ็ดคุดยาวๆเป็นแปลงไปเลย ต้องคั่วให้ได้ได้
โดย
ต้องคั่วให้ได้ เนาะต้องเฮ็ดให้ได้ แม่บุญสิมาจอบกินได้บ่เฮ็ดบ่ได้
มาจับโลด
แม่บุญมาต้องเห็นเฮาปลูกผักนี่ ต้องผักหลายชนิดมื้อนี้เฮาต้องขายผักแนวนี้บ่ให้ปลูกผักแนวเดียว ต้องปลูกหลายแนวมื้อนี้เฮา
สิปลูกหลายแนว
มีแบบขาย
แบบมะเขือก็ต่างหากดอกไม้ก็ต่างหากผักก็ต่างหาก
ตามแคมหัวนี่ต้องปลูกตะไคร้ ปลูกหัวสังไคร้ ปลูกข่านำ แล้วก็ มีหลายอย่างได้ เดี๋ยวแม่บุญสิให้เบิ่งอยู่เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาผู้ที่ว่าเพิ่นซื้อรถจักรให้เจ้านั่นแหละ
โดยคุณยายปอง
โดยจำได้เนาะ
จำได้หมดทุกคน
จำได้เบิดทุกคนเมื่อวานนี้ก็แม่ยังมาหา
แม่น้อย
พ่อ
พ่องวน
โดยแล้วก็มีไผอีกบัดนี้
แล้วก็
แม่น้อย
คุณยาย
แล้วก็
ยายครูมาลา
คุณยายปอง
แล้วก็คุณ พ่อตู้บ่
แม่
พ่อตู้บุญมา
พ่อตู้บุญมา แล้วก็ พ่อ แล้วก็แม่
ก็มีคุณยายหนูคำสอนเพิ่มเติมเข้ามาเมื่อวานนี้จำไว้เด้อ
คุณยายหนูคำสอนแล้วก็คุณยายปอง
อ้าว
โดย
แล้วก็ แม่น้อย พ่องวน
โดยแม่ตู้ครูมาลาพ่อตู้บุญมา
โดย
แล้วก็มีพระอาจารย์อนิโย
พระอาจารย์
โดยผู้รักผู้ใหญ่และผู้คนเดียวแม่บุญสิจดชื่อใส่กระดาษให้เจ้า
แล้วก็10แม่บุญ
แม่บุญนี่
เพราะว่า
คิดว่าสิลืมแม่บุญนะ
เพิ่นไปเว้าสองเทื่อเด้
อิหยังวะ
โดย
ไม่สดค่ะบ่
เป็นจังได๋ลูกกวกกวกบ่อ่ะเว้าลายใจกันห่างเนาะมื้อนี้ก็แม่บุญสีเอาเงินทางแม่ครูมาลาแหละมอบให้ซุมเจ้า
แม่ครูมาลา
โดยเบิ่งเด้อยังเหลือเท่าใดเนาะ ที่บอกให้ทางน้องๆเพิ่นสะก่อนแบ่งกันเดี๋ยวมีโอกาสสิพาไปพุ่นแหละคือแม่บุญเว้าหั่นแหละ
แม่นเขาก็อยากเปิดอยู่
เปิดเงินเก็บไผเก็บมันโลดนี่ป้าเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ ทวยเบิ่งดูว่าแม่บุญสิให้ผู้เท่าใด คันทวยบ่ถูกแล้วแม่บุญบ่ให้
ผู้
ทวยเบิ่งดู
มีอยู่ประมาณผู้ละ 10 ผู้ละ 20
10 อ่ะนับเบิ่งเด้อ นี่ 10
10 ล้าน
นี่นบงามๆนี่
<laughs> ขอบใจ
เวลาเอาของนำผู้ใหญ่นบมืองามๆ
10 ล้าน
ขอบใจ
นี่นับเบิ่งลูกจักใบ
ล้าน ล้าน
นับ นับ นับดังๆพร้อมเพิ่นสิบ่ได้ยิน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
10 1 ล้านกีบอ่ะอีหล่านับดูเจ้า
คือบ่ได้ยินหกเมื่อกี้นี่
<laughs> ได้แต่ห้าหรือเจ็ดบ่
<laughs> แม่น
อาจารย์ลองนับเบิ่งบัดเนี้ย
เฮานับบ่เป็นแล้วอันนี้
นับเบิ่ง
มันนับแนวใด
นับหนึ่งสองสามสิก็ได้
นี่จั่งซี้ หนึ่งนี่
โอ้ย มาๆซะสินับเอง
<laughs> นับโลดนับเป็นใบก็ได้แล้วจังรวมกันก็ได้ นับดังๆเลย
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
10 ล้านบ่ล้านหนึ่ง
10 ล้าน โอ้
<laughs>
ดีใจ 10 ล้าน
บัดนี้ปลายอันบัดนี้เดี๋ยวแม่บุญสิให้เนาะ
มีไป
สอง สองสาม สี่ ห้า หกฮะปลายมัน นับ
ใจ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปด
หนึ่ง
เก้า 10
สอง สาม สี่ ห้า
500,000อ่ะอีละ
ใจ
อ้าวคนละล้านห้าลูกละ
หนึ่งสอง
อ้าว คนละล้านห้าเก็บไว้ใช้ให้มันมีแนวเป็นประโยชน์เฮา
สาม
โดย
ก็ซื้อแนวกินแนวอยู่ให้น้องแหน่แล้วก็สิพาน้องไปหาหมดหาหมอ
โดย
เมื่อวานนี่ก็ไปอีกบ่เดี๋ยวแม่บุญสิพาไปอีก <laughs> เดี๋ยวก็สิซื้อแนวกินแนวอยากมาฝากมาต้อนน้องแหน่เนาะแล้วก็เงินจำนวนนี้หรือว่าแม่ครูมาลาเพิ่นมอบให้จุมเจ้าแหละจุมเจ้าก็ไว้ใช้ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เพื่อว่าแม่บุญบ่ได้มาหาเพื่อว่าเจ้าเว้าพื้นเนาะเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเฮาก็ไว้ใช้จ่ายข้าวน้ำเฮาเบิดเฮาก็เอาไปซื้อมากินเนาะลูกเนาะเพราะว่ามอบเงินให้เจ้าแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเจ้า
โดย โดย โดย
โดย มื้อนี้เราก็ไปเดะ
เฮา ไปไสมานี่
ซื้อหมากเผ็ด ปลาแดก แป้งนัว
จั่งซั้นแหละเนาะเฮาก็ซื้อเครื่องครัวเฮาเพื่อว่าแม่เฒ่าบ่มีซื้อหมากซื้อพลูก็ให้แม่เฒ่านำเด้อลูกเด้อ
โดย โดย
บ่แม่นว่าแม่บุญมอบให้แล้วชุมเจ้าสิเชื่องแม่เฒ่า ก็ชุมเจ้าก็เก็บไว้แม่เฒ่าบ่มีก็ให้แม่เฒ่าแหน่เนาะพ่อเฒ่าแหน่
บ่ โดย
ขนาดเพิ่นบ่มียาเคี้ยวหมาก เรายังไปซื้อให้มื้อเช้านี้
โดยจั่งซั้นแหละเจ้าต้องเป็นเสาหลักเด้เจ้าเคยเป็นเสาหลักมาแล้วเนาะลูกเนาะก็คือเงินจำนวนนี้คนละล้านห้าเนาะแม่บุญให้ก็
โดย
คนละล้านห้าก็เป็น 3 ล้าน มื้อวานนี่ก็มอบให้ทางลูกชายแน่ แล้วก็ให้แม่บุญแน่ เพิ่นก็ฝากมาเนาะ ก็ให้ทางเจ้าขอบบุญขอบคุณไปทางแม่ตู้มาลากับพ่อตู้บุญมาเลยลูกเด้อ
โดย
เพิ่นก็เป็นคนลาว แต่ว่าเพิ่นอยู่เมกา
โดย
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นลูก นบมือขึ้น
แม่ครูมาลา
โดยแม่ครูมาลาแล้วก็พ่อตู้บุญมา
แม่ตู้
ถือเงินจะได้ลมสิพัดไปลูกนะ ขอบบุญขอบคุณเทื่อละคนเนาะ
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางแม่ตู้มาลา และก็พ่อตู้บุญมา ที่เพิ่นเมตตาสงสารเอื้อยเมกับน้องมาย ฝากเงินมาให้น้อง ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี อายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อ เพิ่นให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
สาธุ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่ตู้มาลาและพ่อตู้บุญมา ที่เมตตาสงสารน้องเมและน้องมาย ที่ฝากเงินมาให้น้อง ขอให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง เพิ่นให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่บุญที่เป็นสะพานมาเป็นสะพานบุญให้น้องเมและน้องมาย ขอให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้หายพยาธิโรคาเด้อ สาธุ
โดยสาธุเนาะ อันนี้ก็คือทางเงินแม่ครูมาลาแล้วก็พ่อบุญมาเนาะ ผู้ที่เพิ่นซื้อดินให้นี่แหละลูก ซื้อดินให้เจ้านี่แหละ จำได้อยู่บ่
โดย
แม่นผู้ที่ซื้อดินให้เจ้านี่แหละ เพิ่นก็เลยฝากมาให้จุมเจ้าไว้เก็บไว้ในตนในโตเพื่อว่าการใช้จ่ายเนาะลูกเนาะ
โดย
เมื่อวานนี้แม่บุญก็ซื้อซีนมาให้ซื้อซีนหมูแน่ แล้วก็แม่บุญก็เก็บไว้ซื้อมาฝากมาต้อนเจ้าเพื่อแม่บุญสิที่ตัวที่เหลือแม่บุญสิเอาไปซื้อสายยางมาเตรียมไว้ใส่น้ำให้น้ำเพราะว่าคันให้ซุมเจ้าซุมเจ้าก็สิบ่จักซื้อ
บ่แม่นจัดนำเที่ยงหั้นบ่
บ่สายยางที่ไว้ใส่น้ำนี่เดี๋ยวสิซื้อใดมาใส่พร้อมนี่เดี๋ยวแม่บุญสิบอกไปอีกหลายเทื่อเนาะ
โดย
จังใดก็ทางนี้ก็ทางแม่บุญก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางแม่ครูมาลาแล้วก็พ่อบุญมาเนาะที่ไว้วางใจลูกให้เป็นสะพานบุญให้ก็ให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเนาะที่แม่ให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาพ่อกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อบุญที่แม่ทำมาก็ขอให้กลับคืนไปหาแม่คือเก่าให้แม่อายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปก็ขอบบุญขอบคุณไปทาง FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณากับให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อทั้งน้องเมย์น้องไม้แล้วก็แม่บุญนำสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วขอกล่าวคำว่าสำบายดี